สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ครับอ่าผมผมเตยนะครับ เป็น marketing นะครับ
ผมเต้ยครับ Service Manager ครับ
ครับ วันนี้เรามาทำอะไรกันพี่
วันนี้หลังจากที่เราได้ตกปากรับคำกับลูกค้านะครับจากคราวที่แล้วเรามา
ฮะ ครับผม
ดูรถลูกค้า
อืม
ว่ามีรถคันไหนบ้างทำอะไรบ้างครับในในเอ่อ
อืม
Service ONSITE แคมเปญของเรา
ครับ อ๋อ
หลังจากคุยแล้ววันนี้เราก็เตรียมทีมช่างมา
นี่จัดมา
อุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือมา
ชุดใหญ่ชุดเต็มเลย
กองทัพยกมาทั้งกองทัพเลยนะครับ
มาเลย ถึงสถานที่เลย
มาดูแลให้ลูกค้าใช่ครับผม
ครับผม ก็เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า ว่าแต่ละคันทำอะไรกันบ้างนะครับไปตามเข้ามาเลยดีกว่าครับ
ทำอะไรบ้าง ได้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 ไปดูครับ
มา เริ่มจากคันแรกนี้ก่อนดีกว่าพี่
คันแรกคันนี้นะครับ
ตัวนี้
ยืนเด่นเป็นตง่าของเรา
สุดหล่อ ครับ
สมญานามเพราะว่า Heritage Springer ร้อยปี
อ๋อ
two-tone ด้วยเอาแถมให้
อ๋อ ตัวนี้ร้อยปี
ครับ
อย่างเท่นี่เจน
สวยงาม
ครับต้นตัวนี้ทำอะไรบ้าง
คือคันนี้นะครับ ลูกค้าเขามีความประสงค์อยากจะขี่ปลายปีนี้นะครับ อยากจะเปลี่ยนถ่ายของเหลวน้ำมันเครื่อง
อ๋อ ครับ
น้ำมันเกียร์ primary น้ำมันเบรก แล้วก็เช็คทั้งคันเลยเดินทางไกล
อืม อ๋อ แล้วเราก็เตรียมของมาพร้อมแล้วล่ะ
เรียบร้อย เดี๋ยว
ที่สำคัญที่สำคัญเราก็ต้องเตรียมช่างมาด้วย
สำคัญ นี่ตัวคนสำคัญเลยไฮไลท์อยู่ตรงนี้เลย
คันนี้ใครครับพี่
นี่เรามีช่างมือดีจากวงเวียนพระรามห้านะครับนี่ครับ
นี่ครับนุกครับ
ช่างฟลุกของเรานะครับ
นี่
ระดับ
ระดับไหนครับพี่
Advanced Technician
ชั้นสองอยู่ชั้นสาม
ชั้นสองนะครับ ตรงนี้คือผ่านการรับรองจาก Harley-Davidson University เรียบร้อยแล้ว
ครับผม อ๋อ
เพราะฉะนั้นอันนี้คือการการันตีได้
อือฮึ
ว่าจะทำในศูนย์หรือทำ
ว่า อือฮึ
onsite มาตรฐานเดียวกัน
อ๋อ มาตรฐานเดียวกัน
รับรองได้ไม่ต้องกังวล เครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์เหมือนกันเป๊ะ
อ๋อ
นะครับ
ครับผม ไปเราไปคันที่สองกันดีกว่า
อ่ะคันที่สองนะครับเชิญครับนี่คันนี้คันนี้คันนี้ก็หล่อสวยไม่ต่างกันเลยนะครับ
คันนู้น ครับผม มันรุ่นเดียวกันป่ะพี่
ก็ยัง
มันหน้าตา
คล้ายๆกันนะแต่ตัวนี้เป็นรุ่นพี่
ฝาแฝดเลย อ๋อ รุ่นพี่
รุ่นพี่นี่รุ่นน้องนี่รุ่นหลัง
อ๋อ
อันนี้คือ Heritage Springer เหมือนกันครับ
อือฮึ
แต่เป็นปี สองพันเจ็ด นะครับ
อ๋อ
ซึ่งคันนี้ลูกค้าแจ้งมาวันนั้นว่า
ว่า
สตาร์ทไม่ติด
อ๋อ คันนี้สตาร์ทไม่ติดเลย
จอดไม่จอดนานจอดนานนะครับ
อ๋อ
แล้วก็มีการตรวจเช็คแล้วนะครับ เรื่องปั๊มน้ำมันเบนซินเป็นยังไง
ครับ อือฮึ
นะครับ หรือว่าฉีดแรงไม่แรงยังไง วันนี้เราเตรียมอะไหล่มา
อืม อ๋อ
พร้อมทุกคัน พร้อมวิ่งนะครับนะครับ
อ๋อแล้ววันนี้มากับช่างไหนครับพี่ คันนี้
คันนี้ต้องต้องจริงๆ อยากจะถ้ามีดนตรีอยากบอกเลยพาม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 
ทาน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 
ช่างบิ๊กครับช่างบิ๊ก
นี่ช่างบิ๊กครับ
เพิ่ง
แนะนำหน่อยแนะนำยืนมาสวัสดีเข้าหน้ากล้องหน่อยครับนี่
นี่ครับ ขอบอกเมื่อเพิ่งได้รับยศ
ว่ายังไงพี่ เออ
สัปดาห์ที่แล้วเป็น
หมาดๆเลย
หมัดบาดเลยไม่แห้งเป็น
โอ้โห ยังไม่แห้ง
เป็นระดับ Advanced Technician เหมือนกันจากการรับรองจาก
นี่ นี่
Harley-Davidson University เช่นกันนะครับ
ครับผม
เพราะฉะนั้นฝีไม้ลายมือทั้งสองท่านเรานี่
อ่า
ไม่ด้อยไปกว่าใครนะครับ
ใช่เลยเขาเรียกว่ามาตรฐานเดียวกันหมด
มาตรฐานเดียวกัน
โอเค
สถาบันเดียวกันครูเดียวกัน
แล้วยังพัฒนาต่อไปเรื่อยๆด้วย
ได้ครับ
โอเคครับ แล้วมีมีอะไรอีกไหมครับ มีมีนอกจากสองรุ่นนี้
นอกจากของนี้แล้วมีข้างหลังลองกล้องแพนไปนี่นี่
นี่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 นะครับ เอาตัวไหนก่อนดีพี่
อันนี้คันนี้ผมผมชอบสีดำ
คันนี้นะครับ ใช่
คันนี้ก็คือ Street Glide นะครับ ปี สองพันยี่สิบเหมือนกันคันนี้
อ่า นี่ก็หล่อนะ
เนื่องจากลูกค้าไม่ค่อยมีเวลาใช้รถ
อ่า
ภารกิจเยอะกิจการงานเยอะแยะ
ครับผม
ก็เลยต้องให้เรามาเช็คให้นะครับเช่นกันครับคันนี้ก็สตาร์ทไม่ติด
อืม
น้ำมันก็เริ่ม
มีกลิ่น
หมดสภาพแล้วนะครับ วันนี้เราก็มาดูแลให้ทุกอย่าง
อ๋อ อ๋อ ที่ครั้งที่แล้วที่ช่างบิ๊กมาตรวจสอบดู
ใช่ใช่
อ๋อ โอเคครับ
คือวันนี้แน่นอนรถทุกคันต้องพร้อมวิ่งกดเปิดกุญแจปั๊บ
โอเค
กดปุ่มติดปั๊บ ชึ่งวิ่งได้
คือส่งฟอปเนี่ยให้ลูกค้าปั๊บ คือพร้อมใช้งาน
พร้อมใช้เลยนะครับ
อ่า
เราเช็คให้ทั้งคัน จากหน้าไปหลัง จากซ้ายไปขวาบนลงล่าง หมดเลย
โอเค
รวมหมดเลยไม่ต้องห่วงรับรอง
โอ้ละเอียดยิบ
ละเอียดยิบห้าอันนี้แน่นอนครับ
โอเคครับ
อ่ะ เดี๋ยวมาดูคันสุดท้ายท้ายสุดของเราคันนี้
ยังรออยู่ยังมีอีก อ่า ยังไงครับพี่
สวยงามตามท้องเรื่องเทอร์โบโก้ของเรา
คันนี้มันเพิ่งออกเลยนะพี่
เพิ่งออก
ปียี่สิบสี่
เดี๋ยวดูกิโลที่ว่าถึงระยะ first service หรือยัง
อ๋อ
ถึงแล้วเดี๋ยวก็จัดให้ลูกค้าเลยไหนๆมาแล้วนะครับ
โอเค โอเคได้ครับ
เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเสร็จแล้วจะวิ่งวิ่งดีไม่ดียังไง
ได้
หลังจากช่างเราตรวจสอบตรวจเช็คให้เรียบร้อยแล้ว
ได้ครับ อืม ครับก็วันนี้ก็เรียบร้อยกันแล้วนะครับ Service On Site นะครับ ก็ขอขอบคุณลูกค้านะครับที่มั่นใจกับ Harley-Davidson of Thonburi นะครับ ครั้งหน้าจะ Service On Site ที่ไหน จะไปที่ไหนทีมงานเดิมไหม เดี๋ยวเราเจอกันครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับเก็บเลย